โรงพยาบาลที่นี่เหรอที่เราต้องมาเรียนรู้แหมไม่ได้เป็นหมอซะนานเลย
Nothing beats a Jet2 holiday.
ขอตรวจอุณหภูมิคุณหน่อยนะครับผมคุณโจส โอ้98เยอะเนี่ยขอฟังเสียงหน่อยนะครับ ก็ปกติดีเดี๋ยวมาวัดความดันสักครู่นะครับผม มันจะเจ็บไหมครับ ไม่เจ็บ 120/80 โอเค กด ให้เก็บตัวอย่างเลือดเหรอ โอเคได้แล้ว ใครมาอ้วกด้านหลังเขาบอกว่าให้เอาเลือดคนไข้ไปใส่ที่ tube system มาคืออะไร ไอ้ฮัลโหลเภสัชขอถามหน่อยไอ้ tube system นี่คือตรงไหนเหรอ อ๋ออันนี้เหรอ เราส่งเลือดเขาไปตรวจที่แลบ พอตรวจมาแล้วฮีโมโกลบินน้อยแล้วก็ hematocrit ก็น้อยคำสั่งการรักษา iron supplement เสริมธาตุเหล็กขนาด 65 มิลลิกรัม กินวันละครั้งเพื่อไปเพิ่มฮีโมโกลบินผมไม่รู้ว่าไอเฮอร์มาโฮมูคืออะไรนะแต่ว่าถ้าธาตุเหล็กน้อยน่าจะเป็นโลหิตจางผมดูมาจากโจโจ้ไม่ต้องห่วงนะครับผมเดี๋ยวเราจ่ายยาให้ผมกลัวเกี่ยวกับผลข้างเคียงกันเลยครับเฮ้ยกลัวอะไรหมอเอง โอ้ยามาแล้ว อันนี้ครับผมกินวันละครั้งนะยาตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วกลับบ้านได้เลย อย่าลืมกินตับด้วย ดูเหมือนว่ากำลังจะอ้วกนะครับผมเอาถุงไหม ขอตรวจอุณหภูมิก่อนนะโอ้ย100 องศาเลยเหรอเดี๋ยวเราจะต่อด้วยการ ไปตรวจเลือด โอเคได้ข้อมูลมาแล้วเขาบอกว่ามีอาการอ้วกแล้วก็มีไข้แล้วก็ปวดหลังข้างเดียวต้องใช้ยา antiemetic ฮัลโหลเภสัชขอยา antiemetic หน่อย อะไรอ่ะเอาตรงนี้เหรอ โอ้เบิกยาหน่อย ได้แล้วนี่ครับยากินแล้วจะดีขึ้นนะครับ อ้าวกลับได้เลย ไอ้นมต้องการความช่วยเหลือไหม ไหนมีอะไรเล่าให้ผมฟังหน่อย เฮ้ยหัวเราะอะไรวะ
ผมขับเวฟ500เอ้ยลบ350ผมขับ ผมคิดว่ามันคือการระบายอารมณ์ ผมบิด แล้วผมก็ล้มครับหมอ
แล้ว โอเคเห็นใจคุณนะแต่ว่าล้มแล้วยังเดินได้อยู่เหรอ
เออ
เอา เดี๋ยววันนี้เราเริ่มจากการรับเคสเล็กๆก่อนแล้วกันนะเพื่อจะได้เป็นหมอโรงพยาบาลเราตามมาครับ โดยตรงนี้จะมีอยู่4จุดด้วยกันนะถ้าใครเข้ามาถามตามที่เห็นอยู่เลยมีจุดรายงานตัวแจ้งอาการแจ้งอาการ2และซื้อยาและถ้ามีคนถามก็ต้องพูดแบบนี้สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงพยาบาลมหาชัยอะไรประมาณนี้อ้าวตามมาผมจะให้ไปดูที่อื่น วัดอะไรเนี่ยเลือกร่างอาจารย์ใหญ่ที่จะผ่าตัดได้เลยครับเอาอันนี้เอาคนนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มการผ่าตัดเลยนะครับเอาแล้วเราไม่วางยาสลบเขาก่อนเหรอเขาตายแล้วนะครับผมเอาล่ะแล้วจะผ่าตัดยังไง เอ้ย ตัวดำเลยเอ้ยศพเน่าแล้ว ทำดีทำดีเดี๋ยวช่วยพลิกตัวอาจารย์ใหญ่ให้เห็นหลังหน่อยนะ โอเคแล้วยังไงต่อ <laughs> รอบนี้ขอให้ผ่าตัดหัวใจเขาให้เจอด้วยเอาละเริ่มจากยาสลบ เอาล่ะคุณปอนนะขึ้นทำตัวให้สบายเดี๋ยวจะมาเช็คอาการคุณเองนะ
ผมคิดว่าห้องนี้ไม่เหมาะแก่การผ่าตัดเท่าไหร่
เอางั้นย้ายเลย มันต้องห้องแบบนี้ดิพร้อมผ่าตัดเลยเดี๋ยว
ผมสวนสายน้ำเกลือให้แล้วนะครับผม
เอาล่ะตรงนี้ชีพจรปกติดีโอเคเริ่มการผ่าตัดเลยนะครับ
What is that?
โอเครู้แล้วใช้วิธีไหนวิธีการนวดหัวใจฮุดจุดจุดฮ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 ุด
Oh my God, bro.
ทีนี้ครับเกิดเหตุด่วนเราต้องเปลี่ยนหัวใจด่วนเลยครับผมไอคนนี้มันไม่ไหวแล้วมันขย่มตัวมันเงี้ยแต่โชคดีที่มีคนขนหัวใจมาแต่เขาทำหัวใจตกกลางทางเราก็เลยต้องไปหาอีก
เอาทำไมมาที่ทิ้งขยะผมจะบอกแล้วว่าเอาหัวใจทิ้งถังขยะ
หัวใจอยู่ในนี่ครับผม
เอาเก็บแล้วไปเลย เฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้เฮ้ยเช็ดเช็ดเช็ดไปส่งไปส่ง หัวใจมาแล้วครับผมเอา คนไข้หายอ่ะ
ยินดีด้วย คุณผ่านเกณฑ์กรมสาธารณสุขแล้ว
โอ้ขอบคุณครับผมว้าวไม่คิดว่าจะผ่านขอบคุณครับผมขอบคุณครับแม่ โอ้ เฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮีย เฮ้ยทักทายคนไข้หน่อยสวัสดีครับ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  เอาละเปิดโรงพยาบาลได้เลย สวัสดีครับโอ้ ต่อแถวกันดีๆหน่อยเว้ย เอามาตรวจฉี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เอางั้นตามมาเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาด็อกเตอร์เชิญตรวจได้เลย
อาการเป็นยังไงบ้างชอบกิน KFC ไหมครับ เงียบเหรอ เอามาผมพร้อมแล้วเอาคนไข้พามาได้เลยเอานอนเตียงด้วยครับผม ไม่ใช่ยามออกไป โอเคมันใช้เครื่องนี้ยังไง เฮ้ย เฮ้ยวิญญาณอาฆาตวิญญาณอาฆาตเจอลูกปืน เฮ้ยโทษทีโรงพยาบาลมีคนตายเยอะทุกคนอ้าวพร้อมนะ
เฮ้ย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 
ต่อไปนี้ผมจะผสมยาให้คุณนะอย่างแรก H2O
ตอนที่สองใครจะได้
อ้าวคนต่อไป
เฮ้ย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 
ต่อไปนี้ผมจะให้ยาสลบคุณนะแล้วก็ผ่าตัดโอเค โอเคยืนยันแล้วนะครับผม ล้างเตียงหน่อย เอาล่ะเดี๋ยวมาแจกลายเซ็นหน่อยนะทุกคนเข้าแถวดีๆหน่อยโอ้ อะไรวะน่ะ What เฮ้ยซอมบี้ เฮ้ยเฮ้ยนั่นคนเฮ้ย เอ้ยไม่นะแมประเบิดโอ้อะไรวะเนี่ยตอนนี้เป็นพี่นอสพรามแล้วจะตอนสตาร์คิว เฮ้ย โอ้ โอ้ ชิดเอาอีกเอาอีกมันโอ้ ฮึด โอ้ เฮ้ยจับกูทำไมเนี่ยปล่อยปล่อย ฮึบ โดนแน่พวกข้างล่าง อย่า ใครอยากมีเรื่องอีกมาดิ มาให้หมด เอากูโดนลิฟอำนาจไหม ก็โอเคก็เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับนะถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบใจมากเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ช่วงนี้ผมติดโปรเจกต์มหาลัยนั่นเลยไม่ค่อยได้ลงคลิปกับทุกคนผมหาเวลาลงได้แต่อาจจะไม่ถี่นะแต่ก่อนจากกันไปแล้วก็ต้องมีคำถามก่อนเรื่องคำถามคือถ้าคุณมาเป็นหมอในโรงพยาบาลนี้คุณจะทำอย่างไร นะโอเคสำหรับเกม Roblox Map โรงพยาบาลมหาชัยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า
ว้าวใหญ่มากๆ